นะคะได้ assign ไปเป็น section นะคะ merchandise เช่นกันที่สาขาเชียงใหม่คำเที่ยง นะคะโดยที่บริษัทไม่ได้บังคับนะคะบริษัทสอบถามว่าสามารถไปได้ไหมนะคะโอเลี้ยงมองว่าเป็นโอกาสที่เราจะเติบโตนะคะไม่แน่วันหนึ่งโอเลี้ยงอาจจะกลับมาร่วมงานกับเราอีกก็ได้นะคะ คนที่สองนะคะมีผลวันที่1เมษายนเช่นกันก็คือดาวเรือง Senior Midfit นะคะได้โปรโมทเป็น section Midfit ที่เทสโก้โลตัสสาขาลพบุรีของเรานั่นเองนะคะเดี๋ยวพี่อ้อขอเชิญนะคะทั้งสองคนนะคะมากล่าวอะไรกับพวกเรานะคะแล้วก็ขอให้พวกเราทุกคนต้อนรับ section ใหม่ในอนาคตของเราทั้งที่นี่และ
เบื่อ
วันนี้เลี้ยงจะมาอยู่กับเราเป็นวันสุดท้ายนะคะเดี๋ยวให้โอเลี้ยงกล่าวอะไรนิดนึงกับเพื่อนๆทุกคน
เฮ้ยลุกขึ้น
นะคะ เดี๋ยวให้โอเลี้ยงกล่าวก่อนเพราะโอเลี้ยงไม่ได้อยู่กับเราที่นี่นะวันนี้เขาจะไปแล้วนะคะพรุ่งนี้เดินทาง3 ทุ่ม
เอ้ย3 ทุ่มครึ่งใครไปแถวรถไฟก็ได้นะ
โอเลี้ยงกล่าวกับเพื่อน
รวมซ้อมมา เอาไม่เตรียมก่อนเลยลืมเอาก็เมื่อวานก่อนเราซ้อมมา ช่วยส่งค่ารถมันหน่อย ขอบคุณเพื่อนๆที่
เฮ้ย
ทำงานอยู่ร่วมกันมาประมาณ3 ปีกว่าๆใครไม่ถึงก็นับเอาให้ทันแล้วกัน ขอบคุณมากสำหรับ บางวันที่ไม่มีข้าวจะกิน
มึงไปคำเที่ยงไม่มีบอก
แต่ไม่ลืมใครให้10 บาท เราจำได้ว่าเราพูดไปว่าถ้าเราขึ้นมาเราก็จะให้คืนไป11 บาท เราให้เท่าแล้ว ก็ไปก็อย่าลืมกันละกันเบอร์ก็เบอร์เดิมถ้าเปลี่ยนแล้วจะเมลมาบอก
นี่คือคารมคมคายจาก section merchandise นะคะสาขาคำเที่ยง โอเค คนต่อไปนะคะ นิดนึง
ไม่ได้ไม่พูดก็เป็นใบ้ฉันแล้วคุณใบ้
พูดกับไม่ต้องตื่นเต้นเอาสั้นๆก็ได้นะคะ
หาแล้วนี่เศร้ามาก
พูดเลย สั้นก็ได้
แรกก็คำเดียวจบเลย
ไปเซลเขา
นิดนึงเพื่อนทุกคนนะคะ ที่ แบบเป็นกำลังใจให้กับหนูเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็คือแบบว่าก็ดีใจแล้วก็จะทำงานในตำแหน่งนี้ให้ดีที่สุด
โอเค ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เตรียมตัวเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าเขาได้มีโอกาสคุยพวกเราอาจจะคุยเก่งขึ้นนะคะ ก็ฝากทุกคนช่วย support ดาวเรืองด้วยนะคะ แล้วก็น้องเลี้ยงด้วยเผื่อวันไหนที่เขาโทรมาขอความช่วยเหลืออะไรที่เรารู้บอกเขานะคะ ไม่มีใครรู้ทั้งหมดนะไม่มีใครรู้ทั้งหมด
ไหนใครอยากเป็น section บ้างไหมเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย ใครขึ้นเป็น option แล้วอยากเป็น section เร็วไหมคะ อยากเลยเซ อยากเลยเซ ไล่ section ไปหมดไอ้พวกเก่าๆเนี่ย เลื่อยขาเข้าไป ถีบมันเข้าไป นะติดโอ้โหบอกไม่ไม่อยากเป็นนะใช่เสียกลัวไล่คนตัวเอง นะ option ตอนนี้เหลือกี่คนแล้วเนี่ย เฮ้ย
เดินออกจากบ้านกันไป
ขอโทษนะไอ้รุ่นหนึ่งนะไอ้เพชรไม่อยากดอกออกบ้านก็สมควรตายแถวนี้ บอกแล้วให้ไปหาเมียน้อยใหม่ลูกใหม่ ไม่ต้องไปอยู่กับพื้นที่เก่าๆแล้วคนเดิมๆกลิ่นเดิมๆเราเปลี่ยนให้หมด มันบอกกลิ่นมองไม่อยากไม่เอาแล้วคุณไปเปลี่ยนกลิ่นใหม่ ถ้าตราบใดพวกคุณไม่ยอมนะครับที่จะเดินออกนอกกรอบ จะตายอยู่ลพบุรีอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะไม่มี อนาคต ต้องทำอย่างพี่เนี่ยไปไม่ทุกอย่างเขาให้ไปไหนก็ไปหมดอ่ะ เนี่ยนะบริษัทชอบ ถ้าคุณ แบ็คบอกเลยว่าไม่ไปก็คือเขาไม่ให้คุณไปไหนเลย แล้วเขาก็กาวหัวคุณไว้เลยว่าไม่ต้องไปไหนหรอกไม่ต้องโตด้วย แต่อย่าคิดว่าจะดีใจนะไม่ดีใจหรอกถ้าคนอื่นเขาไปโตแล้วยังตัวเองยังอยู่เหมือนเดิม เพราะอะไรเพราะตัวเองไม่ยอมโดนไม่ยอม โยกย้าย นะฝากด้วยนะครับน้องๆทุกคนจงอย่ายึดติดบ้าน บ้านไม่หายไปไหน